สวัสดีค่ะนะคะ พบกับเราช่องสีดอบุญชูนะคะ เมื่อกี้นะคะไม่สามารถไลฟ์นะคะ ให้แม่แม่ FC ดูได้นะ ไม่มีสัญญาณเน็ตนะคะพ่อควานไหนแปลงหญ้า นี่นะคะ แปลงหญ้านะคะ
ตัดไปแล้วนะครับ
ตัดแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัดไปแล้วนะคะ เน็ตหมุนนะคะ ไม่สามารถไลฟ์สดได้นะคะ นี่น้องมิกนะคะ น้องมิกสวัสดีครับแล้วลูกแล้ว นี่นะคะ น้องมิกจะตัดนะคะ นี่เดี๋ยวแม่ควานจะพาชมแปลงหญ้านะคะ นี่นะคะ ไม่สามารถไลฟ์สดให้ได้นะคะ มาบ้านหนองบัวสัญญาณเน็ตไม่มีเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ จากตรงนี้นะคะ เสานี้นู่นนะคะ ไปถึงเสานู่นนะคะ เสาสีขาวๆตรงเลยมอไซค์แดงไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ส่วนฝั่งนี้เขาซื้อแล้วนะคะ นี่ฝั่งนี้เขาซื้อแล้วนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้เขาซื้อแล้วนะ ของเราฝั่งนู้นนะคะ นี่นะคะ น้องมิกกับพ่อควานก็กำลังตัดนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้เขาซื้อแล้วนะ ติดถนนเลยนะคะ ติดถนนเลยนะคะ ติดถนนมาเลยนะคะ ฝั่งนี้เป็นของเรานะคะ วันนี้แม่ควานก็กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะ ที่เมตตาอุดหนุนผลไม้พี่ชูนะคะ ได้มามัดจำแปลงหญ้านะคะ แล้วก็ตัดไปให้พี่ชูกับแม่แอนนาได้ทานนะคะ เป็นเสบียงพรุ่งนี้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ แม่ควานกับพ่อควานนะคะ ไปแห่งานกับน้องดาวนะคะ ก็เลยต้องตุนเสบียงไว้ให้พี่ชูกับแม่แอนนาก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะยาวยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่ใหญ่อยู่นะคะ นี่นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นู่น ยาวไปถึงต้นนู้นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ยาวใหญ่ใหญ่ไปนู่นเลยนะคะ นี่นะแปลงหญ้านะคะ บ้านหนองบัวไม่มีสัญญาณเน็ตเลยแม่แม่ FC สองพ่อลูกก็ตัดแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านเลยนะ ที่เมตตาอุดหนุนผลไม้พี่ชูกับแม่แอนนานะ เอ้ย พี่ชูกับแม่แอนนานะคะ น้องๆได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ส่วนคะแนนก็ได้นะคะนำมาซื้อแปลงหญ้าให้น้องๆนะคะ คะแนนของน้องๆยังขาดอีก 3,000 คะแนนนะคะ ได้มามัดจำ3,000 คะแนนเลยนะแปลงหญ้านะ 6,000 คะแนนนะคะ ได้มามัดจำ3,000 คะแนนยังขาดอีก 3,000 คะแนนนะคะ คราวหน้าก็ฝากแม่ๆนะคะ หลายคราวหน้าก็ฝากแม่ๆ FC นะคะ เมตตาอุดหนุนผลไม้พี่ชูนะ จากผลไม้หวานๆนะคะ ก็กลับกลายเป็นแปลงหญ้านะคะ หรือว่าต้นสับปะรดให้น้องได้ทานในวันต่อๆไปนะคะนี่นะ ถนนมาถึงเลยนะ ทางเข้ามาถึงสะดวก อันนี้ก็เป็นของอีกเจ้านะคะ ของเราแค่เสานี้นะคะ จากตรงนู้นนะคะ นู่นตรงนู้นนะคะ ไปถึงต้นไม้ด้านหลังนะคะ ถึงต้นไม้ด้านหลังนะคะ นี่นะ ก็ใหญ่อยู่นะ แม่ควานไม่มีที่ยืนให้ดูนะคะ ยืนบนรถเห็นไหมเนาะนะคะ นี่นะก็ประมาณ ถึงรั้วเลยนะคะ ถึงต้นไม้นู่นเลยนะ จากตรงนี้นะคะ จากตรงที่นี้ไปถึงต้นไม้นู่นเลยนะคะ ความยาวก็สุดมุมนู่นนะคะ มุมนู่นนะคะ กับเสานี้นะคะ เสานี้นะคะ 6,000 คะแนนนะคะ แม่ๆ จ๋า เดี๋ยวให้น้องมิกนะคะ กับพ่อควานตัดนะคะ เดี๋ยวแม่ควานเป็นแผนกแบกขึ้นรถนะคะ หอบใส่ซาเล้งนะคะ น่าจะสองรอบสามรอบนะคะ ตัดแล้วนะคะ สวยอยู่นะคะ หนาอยู่นะคะ เป็นแถวอยู่นะคะ น้อง เป็นแถวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเดินไปมุดดูฝั่งนู้นดีกว่านะคะ มุดว่ามันเยอะไหมนะคะ นี่นะคะ ความยาวคือจากที่แม่ควานเดินนะคะ ไป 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 โอ้ ความยาวค่ะ ความกว้าง มันจะมีต้นกล้วยบังด้วยนะคะ อู้ย ไม่สามารถไลฟ์สดให้รับชมได้นะ เพราะว่าไม่มีสัญญาณเน็ตนะคะ ลวดหนามนะคะ ขังลวดหนามไว้อย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ โผล่มาฝั่งนี้นะคะ นู่นนะคะ สุดมุมนู่นเลยนะคะ นี่ ครั้งนี้ก็จะบางหน่อยนะคะ มันก็จะมีบางมีหนานะคะ นี่นะคะ โอ้ ตรงนี้เขาตัดสวนไอ้นี่ยางนะคะ ตัดต้นยางนะคะ ดูให้ดูรอบๆ เลยนะคะ เป็นแถวเป็นแถวสวยอยู่นะคะ โอ้ย ถึงแค่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จากนู่นนี่ จากตรงนี้ แงวตรงนี้ ตรงนี้ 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 ไปถึงต้นมะม่วงนะคะ ไปถึงต้นมะม่วงนะคะ เดี๋ยว แม่ควานไม่กล้ามุดเด้อนะ <laughs> ให้ดูชมบรรยากาศข้างๆ นะคะ ความใหญ่ความกว้างนะคะ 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 ข้างไอ้ตรงกลางก็จะต้นน่าจะสูงหน่อยนะคะ หนาหน่อยนะคะ ข้างๆ ก็จะบางหน่อยนะคะ แต่ข้างในหนานะคะ ข้างๆ ก็จะบางหน่อยนะคะ คะแนนได้มามัดจำแล้วนะคะ 3,000 คะแนนนะคะ แล้วก็ยังขาดอีก 3,000 คะแนนนะคะ ฝาก FC นะคะ ทุกๆ ท่านนะคะ เมตตาอุดหนุนผลไม้พี่ชูกับแม่แอนนาด้วยนะคะ จากผลไม้หวานๆ ก็จะกลับกลายเป็นต้นหญ้าต้นสับปะรดให้น้อง รักพี่ชูกับแม่แอนนาน้อยๆ ขอให้รักนานๆ นะคะ สำหรับไลฟ์นี้แม่ควานก็จะขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ